ไอ้ต่อ พี่ PRATHAN ดีใจไหมคะที่คบกับพี่มอนดีใจครับ
ทำมันดีก็เขาคิดทำอะไร
ถามอีกแล้ว
แล้วผู้ติดตามนี้ได้มายังไง
อ้าวกูทำคลิปลงไปเขาก็ติดตามกูดิหน้าตาเลยหนึ่งอ๋อเมื่อก่อนเป็นหนุ่มโรงงานอยู่กับแฟนสองคนแฟนก็อ้วนๆหน่อยตกงานนั่นแหละก็เลยทำคลิป
เจ็บไหมตกงานเนี่ย
ไม่เจ็บนะแต่ว่าถ้าตบมึงอาจจะเจ็บ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะคะอยู่ในรายการหวังเจ๊งสตอรี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเชิญดาราดังเล่าเรื่องชีวิตอะไร
ดาราดังเลยเหรอเลขาโอ้ดาราดังโอ้โหรายการกูจะเอาเงินไหนไปช่างเข้ามาเนี่ย
เราจะมาสัมภาษณ์เน็ตไอดอลนะคะทุกคนว่าเป็นไปเป็นมายังไงทำอะไรมาผ่านชีวิตอะไรมาบ้างจนมาถึงทุกวันนี้นะคะดาราคนนั้นก็คือนี่เลยค่ะ
ดาราเหี้ยอะไรของมึง
เน็ตไอดอลคนนั้น
เมื่อไรจะเปิดคลิปได้วะเนี่ยมึงคุณพิธีกร
แขกรับเชิญวันนี้นะคะก็คือคุณลุงค่ะ
คุณลุงช่องไร
ช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะคะทุกคน
เออเอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่ง
แขกรับเชิญวันนี้นะคะก็คือคุณลุงค่ะช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเสียงปรบมือให้กับคุณลุงบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะคะ
ครับผมวันนี้โอ้โหดีใจมากเลยที่คุณ
ยังไม่ได้บอกให้นั่งเลยค่ะ
พิธีกร อ่ะเอาใหม่อ่ะนั่งดิ
ขอเชิญนั่งเลยค่ะ
โอเควันนี้ดีใจมากแล้วครับที่คุณเลขาหม่อนเชิญผมออกรายการรายการอะไรนะครับ
หวังเจ๊งสตอรี่ค่ะ
อ่า
อันนี้ ตอนที่รายการเราติดต่อไปคุณรู้สึกยังไงเนี่ยคะตอบตกลง
รู้สึกดีใจมากครับอ่าจริงๆผมเห็น อี พี ของบ่าวอาร์มเนาะผมเคยดูเลย
ใช่ใช่
เพิ่งจัดมาสอง อี พี ใช่ไหมบ่าวอาร์มแล้วก็คู่แผนน็อตโน้ต
ใช่ ใช่
อันนี้ก็มาเป็นผมผมไม่คิดว่าผมจะได้มานะครับอันนี้ถึงคิวผมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะค่าตัวไม่ไม่มีนะคะวันนี้เพราะว่า แบบว่าไงสภาพยังไม่น่าไม่น่าให้ราคากันได้
มาถึงสภาพ
สภาพมึงอะ
อ๋อ มา
อ่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรคะกัน
เราเรื่องอะไรเหรอมึงต้องถามกูดิคุณเลขาเออคุณต้องถามผมว่าเฮ้ยกลัวผมจะมีผู้ติดตามเยอะ
อ๋อ โอ้จะถามเองค่ะไม่ต้องพูด
ไม่ต้องเรียกผมว่าเน็ตไอดอลนะผมไม่ใช่เน็ตไอดอล
อ่ากว่าจะมีผู้ติดตามถึงหนึ่ง
เฮ้ยคุณต้องดำเนินรายการดีๆหน่อยคุณต้องถามว่าเฮ้ยก่อนอื่นคุณชื่ออะไรให้ผมแนะนำตัวเออเออ
อ่าโอเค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  สามสองหนึ่งทุกคนอ่าแนะนำตัวได้เลยค่ะคุณลุงแนะนำตัวให้คนผู้ชมดูค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับผมชื่อลุงนะครับเจ้าของบริษัทตั้งหวังเจงอืม
แค่นี้ แนะนำตัวแค่นี้
เออชื่อบริษัทตั้งหวังเจงเป็นเจ้าของบริษัทตั้งหวังเจงไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
มึงอยากให้กูพูดยังไงเลขา
คิดได้ไงเนี่ยมาตั้งชื่อตั้งหวังเจ๊งอะไรเนี่ย
อ่าเป็นคำถามที่ดีนะ คิดยังไงถึงตั้งว่าบริษัทตั้งหวังเจ๊ง
อืม ใช่
อ่าจริงๆอ่ะคอนเทนต์ผมบอกเลยว่าผมทำคอนเทนต์สัมภาษณ์งานคุณเลขา
อ่า
ผมทำคอนเทนต์สัมภาษณ์งานครับ แล้วทีนี้ก่อนที่ผมจะมาทำคอนเทนต์สัมภาษณ์งานเนี่ยมันต้องมีชื่อบริษัทใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เออผมก็เลยตั้งชื่อว่าบริษัทตั้งหวังเจ๊งทำไมถึงต้องบริษัทตั้งหวังเจ๊งเพราะว่าผมได้ยินมุกตลกหรือว่าอ่านี่แหละมันเข้าอยู่ในหัวผมอยู่แล้วตั้งบริษัทตั้งหวังเจ๊งนี่แหละนะครับเพราะว่ามันอาจจะฮาดีแค่ชื่อก็ฮากินขาดใช่ไหมคุณคิดว่าฮาไหมล่ะ
ไม่
เออไม่ฮาผมก็เลยทำคอนเทนต์สัมภาษณ์งานสัมภาษณ์งาน
อ๋อช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนี่เริ่มต้นมาจากสัมภาษณ์งาน
เออ ใช่คอนเทนต์สัมภาษณ์งานนะครับ
อ๋อแล้วค่อยดัดเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนมาถึง อะไรกับแบบแบบทุกวันนี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วแล้วผู้ติดตามนี้ได้มายังไง
อ่ะกูทำคลิปลงไปเขาก็ติดตามกูดิเพราะว่าหน้าตาเลยหนึ่งตลกสอง
เขาดูหน้าตาอ๋อ
อ่าแต่หน้าตาหลักๆเลยแหละที่เขาติดตามอ่ะใช่ไหมทุกคนคอมเมนต์มาดิ
แล้วกว่าจะมาได้เป็นบริษัทตั้งหวังเจ๊งนี่ผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยมันมาเป็น
อ่านอะไรมาคือยังไงอ่ะ
ไม่กว่าจะมาเป็นช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งเนี่ยเมื่อก่อนทำอะไรมาทำงานอะไร
อ๋อเมื่อก่อนเป็นหนุ่มโรงงานเป็นหนุ่มโรงงานนะครับก็อยู่กับแฟนสองคน แฟนก็อ้วนๆหน่อยอยู่ทำงานไปเงินไม่พอใช้ดิแล้วอย่างผมตกงานด้วยนั่นแหละก็เลยทำคลิปว่าจะตั้งหวังเจ๊ง
เจ็บไหมอะตกงานเนี่ย
ไม่เจ็บนะ แต่ว่าถ้าตบมึงอาจจะเจ็บ ขอโทษด้วยครับหยาบด้วยนะครับทุกคนนะปกติคุยกันอย่างนี้
อ๋อก็ ตกงานก็เลยเปลี่ยนพลิกผันชีวิตมาทำช่อง
เออ มาทำช่อง TikTok ตอนแรกทำ YouTube ก่อนแล้วตั้งแต่ตอนทำงานเลยทำ YouTube ควบคู่ไปได้ไม่ปัง YouTube ไม่ปัง
มันจะไม่ปัง
อืม
อ่ะตอนทำ YouTube แรกๆอะทำอะไร
ไม่รู้ว่ามันจับตัวเองสไตล์ตัวเองไม่ได้ก็ทำคลิปแกล้งแฟนบ้างแฟนอ้วนๆที่คุณเห็นนะเคยดูไหมล่ะ
ไม่เคยดูไม่เคยดู
ไม่เคยดูอ่ะ
ช่องไม่ดังไม่ค่อยได้ติดตามไหม
เออนั่นแหละไม่ต้องตอกย้ำมากแต่ตอนนี้ช่องก็แปดแสนแล้วนะ YouTube ก็แปดแสนติดตาม TikTok ก็สามล้านแล้วนะ
ก็ไม่ได้ดู ก็ไม่ได้ดูเหมือนเดิม
ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนเดิม
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยอยากติดตามอะไรเงี้ยแบบมันไม่ใช่สไตล์อะ
กูถีบพิธีกรได้วะ อ่านั่นแหละถึงไหนแล้วคำถามคอนเทนต์อะไรในช่องก็คอนเทนต์หลายๆทั่วไปเราจับทางไม่ถูกไงตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
หมายถึงเมื่อก่อนก็แบบทำไปเรื่อยๆทำเรื่อยเปื่อยคิดอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
เออ ขนาดตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ากูทำอะไรอยู่เนี่ย
แล้วอนาคตล่ะทำช่องเนี่ยมีเป้าหมาย
เฮ้ยทำไมถามอนาคตไวจังมันคลิปมันจะไม่ถึงสิบนาทีดิ
อ่ะให้ถามอะไรก่อนอ่ะพูดมา
เฮ้ยพิธีกรอะไรหน่อย <laughs> คุณเป็นพิธีกรคุณไม่ทำไมไม่ทำการบ้านมาก่อนตั้งแต่รับเชิญผมมาคนดูได้อะไรวะในคลิปนี้อีกแล้ว
อยากอยากถาม
อ่ะอยากถามอะไรมึงถามมาเลย
รายได้หลักแบบ แบบหลัก
เอาเข้ารายได้เลยเหรอ
เออรายได้เลย
รายได้เลยโอ้โหชิบหายแล้ว
อยากอยากอยากรู้ว่าแบบว่ารายได้หลักของ YouTube ดีกว่าเอาอย่างแรกก่อน YouTube ก่อน
YouTube เหรอ
ใช่
เดือนหนึ่งไม่กี่หมื่นหรอก YouTube ก็บอกเลยก็สองสามหมื่นพลิกๆหน่อยก็สี่หมื่นห้าหมื่น
อ๋อ โอเค
เออ
สูงสุดเลยไหมนี่สี่หมื่นห้าหมื่นคือสูงสุดไหม
สูงสุดใน YouTube แล้วสี่หมื่นห้าหมื่น
อ๋อ
นะครับ
ก็ยังไม่ดัง
บอกเลยว่า YouTube อ่ะเดี๋ยวนี้เขามีคลิป short คลิปสั้น
อ๋อใช่ใช่
ให้เราลง
เพราะว่าเห็นเห็นคนนิยมทำคลิป
เออทีเนี้ยหลักการ
short
เออหลักการของผมอ่ะก็คือเอาคลิปที่เราลง TikTok นี่แหละแต่ห้ามมีลายน้ำ
อืม
TikTok นะห้าม ไม่ห้ามหรอกก็ลงได้แหละแต่ว่าอย่ามีเลยดีกว่าลายน้ำ TikTok
อ๋อ
ก็ลงมาใน YouTube ลงมาใน YouTube เออทีนี้มันปังอะดิก็เงินสี่หมื่นห้าหมื่นอะ
อย่างนี้ก็คือแบบว่าได้สองต่อ
พีคๆอะ แล้วสองต่อ
คลิปนึงได้สองต่อ
ใช่ได้ เออใน TikTok ไม่ได้หรอกใน TikTok เราทำเอาโฆษณาเอาโปรโมทรีวิวโปรโมทสินค้า
อ๋ออ๋ออ๋อ ส่วนมากจะได้ใน YouTube มากกว่า
ใช่ YouTube เราก็ได้แบบเอาตีต่ำๆก็เดือนต่ำๆสามหมื่นอืม
อืมสามหมื่น
ไม่เกินนี้หรอกไม่ขาดนี้หรอก
แล้ว แล้ว TikTok ได้ยังไง
TikTok เราไล่จากการที่เราทำคลิปไปแล้วลูกค้าเห็นลูกค้าชอบเอเจนซี่ชอบเขาก็ติดต่อเราเขาติดต่อเรามา
แต่
แล้วเราก็ทำงานให้เขาทำคลิปให้เขาหนึ่งคลิป
แต่คือ TikTok นี่เรามันไม่ได้ตายตัวใช่ไหม
ไม่ตายตัวครับบางเดือน
อ๋อไม่ตายตัว
บางเดือนก็ได้เยอะบางเดือนก็ได้น้อย
สมมติดิฉันแบบมีช่องอย่างเงี้ยดิฉันตั้ง rate ก็คือของฉันไม่ไม่สามารถก๊อป rate คนอื่นมาได้อย่างนี้ใช่ไหมก็คือ rate ใคร
มันก็มีมันก็มีที่
rate มัน
rate ราคาเท่ากันอะไรเงี้ยเออ
อ๋อแต่แต่เราก็ไม่ได้รู้ของเขาเขาก็ไม่ได้รู้ของเราอ๋อมันอาจจะตรงกันด้วยบังเอิญ
ใช่ อืม แล้วอยากรู้มัน rate card rate ราคาที่เรารับอะมันขึ้นอยู่กับอะไร
ขึ้นอยู่กับอะไร
ขึ้นอยู่กับผู้ติดตาม
อ๋อ
แล้วก็ยอดวิว
แล้วสมมติว่าผู้ติดตามเราหนึ่งแสนอย่างเงี้ยเราก็จะไปเรียก rate ห้าหกพันก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ได้แหละ มันได้
ไม่ได้เหรอ
rate ห้าหกพันพอดีเลย
อ๋อถ้าถ้าแบบเป็นหมื่นก็ไม่ได้เพราะมันสูงมันสูงไปยอดสูงยอดเงินสูงไป
มันก็แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าเขาว่าคอนเทนต์เราอ่ะมันเหมาะสมไหมกับราคานี้ว่าเออเราทำคลิปคุณภาพแค่ไหน อย่างนี้ดีกว่า เออ มันก็หลายอย่าง
น้ำลายไหลเช็ดหน่อยกางเกงมึงอะ
อืมขอโทษดี พูดมันมาหน่อย คุณอยากรู้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
อ้าว ปิดคลิปซะปะ
ก็ไม่ดังไงก็ไม่แย่ไม่รู้จะถามอะไรไงเคยตั้งเป้าไหมว่าทำแบบนี้แล้วหวังอะไรจากตรงเนี้ยเคย
หวังอะไรเหรอ
ใช่
เราก็หวังสร้างครอบสร้างครัว สร้างครอบครัว
ไม่ไม่ไม่
หวังสร้างตัวให้มัน
เออ สร้างครอบครัวนี่มันต้องสร้างอยู่แล้วแต่แบบนอกเหนือจากครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วแบบเคยอยากเคยคิดฝันว่าแบบอยากมีอาชีพอะไรแบบเป็นหลักเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดอยู่นะที่อยากทำชาไทย เพราะคนชอบกินชาไทย
เออ เออ
อยากทำเป็นแบรนด์ชาไทยเออ
เป็นน้ำ
แบรนด์น้ำใช่
เป็นซุ้มขาย
แต่ ใช่เป็นซุ้มขายขยายสาขาไปเรื่อย อยากคิดทำก่อน
อืม
เออแต่ว่าเรื่องในอนาคตยังไม่คิดถึงตอนนั้น
แบบว่า แบบว่าขายแฟรนไชส์อย่างงี้
เออ แต่ถ้าทำผมจะแจ้งไว้หน้าช่องเลยคุณเลขา
อ่าโอเค
คุณก็ไปดูกันได้นะ ช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งอะ TikTok YouTube
คุณลุงอ่ะทำสัมภาษณ์งานแล้วทำไมถึงเปลี่ยนคอนเทนต์มาทำแบบนี้ได้
อ๋อ ตอนแรกสัมภาษณ์งาน
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ทำคอนเทนต์แบบเป็นเรื่องราวมากขึ้น เป็นเลขาพันหิวเป็น
เออใช่
อีพี ไป
อืม
นะครับ เมื่อก่อนทำคอนเทนต์สัมภาษณ์งาน สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาจนช่องเราคุยตามสองล้านกว่า สองล้านกว่า แล้วทีนี้มันเริ่มมีคอมเมนต์ที่ไม่ดี
แบบด่าอย่างเงี้ย
แบบว่าดูถูกเรา ไอ้ด่าไม่เท่าไรหรอก
อ๋อ
ไอ้ด่าไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรหรอกด่ามันมีทุกช่องอยู่แล้ว มันเป็นทุกคนที่ทำตรงนี้
อืม
แต่ว่าเขามีคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยถ้าถ้ามึงไม่สัมภาษณ์เขาอะไม่มีหน้าเขาอยู่ในช่องมึงในคลิปมึงอะมึงไม่มีทางดังหรอกอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อแล้วมันจริงไหมแล้วมันจริงไหมที่เขาพิมพ์มา
ทำนองนี้ จริง
แล้วมึงจะเครียดทำไมอะ
เออ นั่นสิกูคิดอยู่ ไม่ใช่ ทีนี้ก็เลยเลิกทำสัมภาษณ์งานไปเริ่มเฟดตัวออกจากคอนเทนต์นั้น เริ่มทำน้อยลงขึ้นสัมภาษณ์งานน้อยลง นานๆทีจะเห็นช่วงนี้ ก็เลยมาทำเป็นเลขาประธานหิวเพื่อพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า
อ๋อไม่ไม่มีไม่มีคนดังในช่องเราก็ดังได้
อืมใช่
อ๋อ
คือคอนเทนต์เลขาประธานหิวหรือว่าเรื่องสั้นหวังเจ๊งหรือว่าอะไรต่างๆ จะออกมาจากหัวสมองเรา แล้วปรากฏว่ามีคนดู
แล้ว
เยอะด้วย
ได้ข่าวว่าคนชอบไม่ใช่เหรอชอบด้วยไม่ใช่เหรอ
คนดูหลักล้าน ชอบดิ
อืม
หลักล้านเกือบทุกคลิป
ได้ข่าวว่าเลขาประธานหิวนี่ปังมากนะเรทการยอดดูยอดไลค์อย่างเงี้ย
เยอะเยอะเลย คลิปเกือบสิบสิบล้านวิวช่วยสิบล้านวิวอะก็เกือบก็เกือบมีในเลขาประธานหิว
เนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยให้ให้ลูกน้องเปิดดูเนี่ยลูกน้องเปิดดูแบบ เหมือนเกี่ยวกับว่าคุณทำเลขาประธานหิวใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมแบบว่าพูดได้ไหม
พูดได้
สปอนเซอร์อะ
อ่า
แบบทำไมสปอนเซอร์หลักที่เข้ามาไม่เห็นเกี่ยวกับอะไรรายการกินคุณเลย
กูก็งงเหมือนกันเลขา
เคยงงแบบเคยเคยเคยคิดไหม
ใช่ใช่